ยาวๆนะครับ เกี่ยวกับการทดลอง สุดคลั่งของมนุษย์ครับ และแน่นอนนะฮะวันนี้นะครับก็ หัวข้อก็อย่างที่เห็นฮะ เป็นการทดลองนอน1 ปีครับโอ้โหนอนไปได้ยังไงนะฮะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือนอนไปทำไมครับเอ้า วันนี้ฮะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับในไลฟ์นี้ฮะในการพูดคุยวันนี้นะครับ นะฮะแม่วันนี้นะครับก็ พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการทดลองฮะเป็นหนึ่งในซีรีส์การไลฟ์ ที่จากนี้ไปเนี่ยนะครับก็จะพยายาม ไลฟ์ซีรีส์เกี่ยวกับการทดลองที่น่าสนใจเหล่านี้เนี่ยอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทดลอง ที่มัน บ้าคลั่งแค่ไหนก็ตามแต่มันน่าสนใจหรือแม้แต่การทดลองที่มัน มีรายละเอียดแบบดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้แต่นักวิทยาศาสตร์หรือมนุษย์เราก็ทำไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมจะนำมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับในซีรีส์นี้ฮะก็จะ ตอนนี้ก็ตั้งชื่อไปก่อนว่าเป็นการทดลองสุดคลั่งนะครับเพราะที่จะเล่า 2-3 ตอนแรกเนี่ยเฮ้ยมันคลั่งจริงๆนะ <coughs> วันนี้นะครับหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับก็ดีเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะ พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับว่า ในการหาความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนะครับก็คือการทดลองนะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างยิ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถ้าปราศจากซึ่งการทดลองเนี่ยโอ้โหเราก็ไม่รู้จะตัดสินความจริงยังไงนะครับใครก็บอกว่าตัวเองถูกทั้งนั้น นะแต่ความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีจุดที่เขาเรียกว่า อะไรแล้วล่ะ <coughs> มันมีจุด ชี้ขาดกันอยู่ที่การทดลองหรือการสังเกตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับว่า ถ้าทฤษฎีมันไม่ตรงกับการทดลองเนี่ย ทฤษฎีนั้นมันก็ผิดนะครับไม่ว่ามันจะถูกกล่าวโดยคนที่น่าเชื่อถือแค่ไหนหรือว่ามันจะเป็นทฤษฎีที่ ดูแล้วสวยงามแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงกับการทดลองมันก็ผิดอันนี้เป็นคำกล่าวของคุณริชาร์ดไฟแมนนะฮะก็เป็นนักฟิสิกส์ ผู้พัฒนาทฤษฎีชื่อควอนตัมอิเล็กโทรไดนามิกส์นะครับเอาละแต่วันนี้นะฮะผมจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องการทดลองที่ มันก็ไม่น่าที่จะมีประโยชน์อันใดนะครับบนโลกใบนี้แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะ นั่นก็คือการทดลองนอน1ปีโดยไม่ลุกครับโอ้โห ฟังดูแล้วนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ฟังอยู่ก็อาจจะคิดว่า ดี ทดลองนอน1ปีโดยไม่ลุกเนี่ยน่าจะเป็นงานในอุดมคตินะครับเป็นงานในฝันคือไม่จำเป็นที่จะต้องลุกไปไหนได้แค่นอนอย่างเดียวก็ได้ตังค์แล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับว่าการนอน1ปีเนี่ยโอ้โหเอาเข้าจริงเนี่ยมันนรกมากนะครับมันใช้คำว่าเป็นนรกเลยแล้วก็เกิดเรื่องดราม่ารวมทั้ง ปัญหาต่างๆของผู้ที่เขามานอน1ปีเนี่ยโอ้โหฟังแล้วหลายท่านก็อาจจะเปลี่ยนใจนะฮะ ไม่ยอม เข้ามาร่วมการทดลองนี้นะครับผมนี่บางท่านพิมพ์คอมเมนต์มานะครับบอกว่านอนทั้งวันก็เหนื่อยแล้วนะครับ คนที่บอกว่านอนทั้งวันนี่เอาจริงนอนทั้งวันจริงหรือเปล่า มีไหม <coughs> ผมเองมันนึกดูดีๆเนี่ย ก็ เหมือนจะไม่เคยนอนทั้งวันแต่ บางช่วงที่เหนื่อยมากๆแบบตื่นมาแป๊บเดียวใกล้ๆเที่ยงก็กินข้าวกินอะไรทำอะไรนิดหน่อยแล้วก็นอนต่อนะฮะแล้วอีกสักพักพอเย็นๆผมก็เริ่มลุกละ คือไม่ถึงขั้นนอนทั้งวันนะครับ สมัยที่ยังแบบออกสังสรรค์เฮฮานี่อาจจะปาร์ตี้ปาอะไรนะครับก็อาจจะมีดื่มบ้างอะไรบ้างก็ไม่ถึงขั้นนอนข้ามวันข้ามคืนอะไรเงี้ยนะฮะ นอนทั้งวันเนี่ยไม่เคยนะครับใครเคยนอนทั้งวันบ้างนี่ก็ อาจจะไปสมัครร่วมการทดลองนี้ได้นะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าการทดลองนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณในช่วงปี 1986 นะฮะหลายท่านที่ฟังคลิปอยู่เนี่ย คิดว่ายังไม่เกิดกันนะครับ1986นี่เป็นช่วงที่ไล่เลี่ยกับช่วงที่ผมเกิดนะฮะก็มีอาสาสมัครทั้งหมด11คนนะครับมานอนเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น370วันนะครับจริงๆต้องบอกว่ามันเกิน1ปีด้วยเพราะ1ปีมี365นะฮะนี่เกิน1ปีไปหน่อยๆแต่จะบอกว่ามันเป็นการนอนโดยที่ นอนแบบอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ การนอนที่ว่าเนี่ยคือ เขาเป็นการนอนแล้วก็ยกขานะครับเอียงขาขึ้นมานิดหน่อยนะอย่างนี้นะฮะสมมตินี่เตียงนะครับแทนที่เตียงจะวางราบๆกับพื้นแบบนี้นะครับก็ ยกขึ้นมานิดหน่อยนะครับประมาณ6องศา ยกขึ้นมา6องศาครับ ยกทำไมอะนะ เดี๋ยวผมต้องเล่าเท้าความก่อนนะฮะว่าการทดลองนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องมาทดลองอะไรบ้าๆแบบนี้เนี่ยนอนปีหนึ่งทำไปทำไมเสียทั้ง ผลิตภัณฑ์มวลรวมในภายในประเทศนะฮะคนที่แทนที่เขาจะทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์มันนอน11คนเนี่ยโหเสียพลังงานไป เสียกำลังการผลิตนะครับเสีย กำลังคนทรัพยากรมนุษย์ไปเยอะเลยแต่มันกลับกลายเป็นว่าการนอน370วันเนี่ยเขาทำไปเพื่อองค์ความรู้ของมนุษย์ครับแต่เป็นองค์ความรู้ที่ฟังดู หลายคนก็อาจจะนึกถึงการแพทย์เพียงอย่างเดียวนะฮะแต่จริงๆมันคือ ด้านอวกาศและการแพทย์นะครับมันไปถึงตรงนั้นได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะครับก็คือ ในช่วงนั้นนะครับก็คือมันจะเกิดมันเพิ่งเป็น อยู่หลังช่วงการแข่งขันทางอวกาศได้ไม่นานนักนะครับก็คือช่วง Space Race นะฮะ ในช่วง Space Race เนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาก็แข่งขันกับสหภาพโซเวียตนะครับหรือรัสเซียในปัจจุบันด้วยการไปพยายามไปดวงจันทร์แล้วการลง ไปยืนบนดวงจันทร์ของมนุษย์นะฮะครั้งแรกก็เกิดขึ้นในปี 1969 นะครับโดยคุณนีลส์อาร์มสตรองนะฮะ ปี 1969 เนี่ยก็เป็นช่วงที่โหอเมริกานี่แบบ ภาคภูมิใจนะฮะเอามนุษย์ไปลงดวงจันทร์ได้ซึ่งนี่เป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของมนุษย์นะครับคุณนีลอาร์มสตรองนี่จะว่าไปก็เคยมาเยือนเมืองไทยเราเองด้วยนะฮะก็ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าเจาะลึกเกี่ยวกับชีวประวัติคุณนีลอาร์มสตรองนะครับว่ามีความน่าสนใจอย่างไร ใครที่ชอบดูหนังนี่ผมแนะนำเรื่อง First Man นะฮะก็ เล่าเรื่องชีวประวัติการลงไป ยืนบนดวงจันทร์ของนีลอาร์มสตรองได้แบบ <coughs> สะเทือนอารมณ์สนุกสนานแล้วก็ เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังได้อย่างน่าสนใจเขาทำออกมาดีมากครับ นะฮะ เอาเป็นว่า ในช่วงที่เกิดการแข่งขันทางอวกาศนะครับหรือ Space Race เนี่ย ทางสหภาพโซเวียตเองนี่เขาก็ไม่อยากยอมแพ้อเมริกาง่ายๆแบบนั้นนะครับเขาก็พยายามแสวงหาอะไรที่ อยากจะเอาชนะให้ได้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโซเวียตนี่ในช่วงแรกๆนี่เอานำโด่งอเมริกามาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งมนุษย์ไปโคจรรอบโลกบ้างการอะไรล่ะ ส่งดาวเทียมสปุตนิก1อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้มันก็มีคำถามหนึ่งที่ยังไม่มีใครตอบได้ในยุค ปี 1969 อะไรแถวนั้นเนี่ยนะครับว่า ถ้ามนุษย์เราไปอยู่นอกโลกนะครับหรืออยู่ในสภาวะที่เรียกว่า microgravity นานๆเข้าหรือเรียกว่าแบบมัน แรงโน้มถ่วงอ่อนมากนานๆเนี่ยหรือจะเรียกว่าสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงก็ได้เนี่ยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายกันแน่เพราะเอาเข้าจริงตอนนีลอาร์มสตรองไปเยือนดวงจันทร์เนี่ยระยะเวลาในการเดินทางนะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นเรียกได้ว่ายาวนานมากนะครับเพราะไปดวงจันทร์นี่ก็ประมาณคร่าวๆนะฮะประมาณ 6-7 วันนะครับทำภารกิจอีกอะไรอีกกลับอีก 6-7 วันอย่างดีก็อยู่ในช่วงประมาณเดือนนะฮะแต่คำถามคือแล้วถ้านานกว่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของมนุษย์เรา หนึ่งในผู้ที่พยายามแสวงหาคำตอบข้อนี้นะครับเป็นแพทย์นะครับแล้วก็เป็นนักบินอวกาศชื่อคุณบอริส โมรุโคฟนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นแพทย์นักบินอวกาศชาวรัสเซียนะครับ คนนี้เขาสนใจนะฮะ อ๋อคุณเอิร์ธบอกว่าเพิ่งเคยมาดูครั้งแรกโอ้โหยินดีนะครับก็สวัสดีครับ ใครมีคำถามใครมีอะไรก็ลองพิมพ์กันเข้ามาผมก็จะ ไลฟ์อยู่เนี่ยผมก็จะลองอ่านดูนะครับถ้ากวาดสายตาไปก็จะดูว่าเอ๊ะมีคำถามมีอะไรบ้างนะฮะ ทีนี้ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า เขาก็อยากจะรู้นะคุณบอริสโมรุโคฟเนี่ยนะครับเขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะในสภาวะแรงโน้มถ่วงนานๆนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย ผมให้ทายครับว่าเราสามารถสร้างสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงบนโลกของเราเนี่ยได้หรือไม่ ได้ไหม <coughs> เรามีวิธีสร้างสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงบนโลกเราไหมนะถ้าเราไม่ไปอวกาศเนี่ยทำยังไงได้ หลายท่านพูดถึงเรื่องอวกาศนะฮะ มีคนบอกรอ Interstellar นะครับ โอ้โหรออ่านหนังสือใหม่หนังสือใหม่เนี่ยออก ปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนกันยา Interstellar เนี่ยถ้าแนะนำนิดนึงนะครับขออนุญาตแนะนำนะฮะก็ ท่านใดต้องการสนับสนุนนะครับการไลฟ์นี้นะครับก็แค่จริงๆกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากแล้วนะฮะหรือไปติดตามต่อย้อนหลังนะครับไปดูในช่อง YouTube อาจวรงค์ จันทมาศนะครับกด Subscribe ไว้นะฮะเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ช่อง YouTube นะครับบอกไว้ก่อนตรงนี้นะ อันนี้แชร์นิดนึงนะครับก็ ตะกี้เห็นคนบอกสนใจ Interstellar อันนี้หนังสือเรื่องหลุมดำนะครับผมเขียนนะฮะ เล่มอาจจะบางสักหน่อยนะครับไม่อาจจะนะครับบางเฉียบเลย แต่ผมเขียนแบบให้เข้าใจง่ายๆกระชับกระชับนะฮะท่านใดสนใจเรื่องการช้าลงของเวลาอะไร Interstellar อยากเข้าใจหลุมดำผมแนะนำเล่มนี้ครับตั้งใจเขียนมากเลยนะครับสั่งได้ทาง inbox ของที่นี่นะฮะสั่งเข้ามาเลยนะครับถ้าสนใจหรือ ท่านใดสนใจหนังสือที่เขียนโดยเกจินะครับ ระดับศาสตราจารย์นะฮะอันนี้ฮะ เรื่องราวของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์และหลุมดำแล้วก็บิ๊กแบงเล่มนี้นะครับอันนี้285 บาทเท่านั้นสั่งมาใน inbox ได้เลยนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ หลายท่านตอบว่าได้นะครับก็ต้องบอกว่า สภาวะไร้แรงโน้มถ่วงบนโลกนี่จริงๆมีวิธีสร้างได้นะครับแต่ว่า ถ้าใช้น้ำเนี่ยมันก็ไม่เชิงจะไร้แรงโน้มถ่วงโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะมันไปอยู่ในน้ำมันก็ยังมีน้ำหนักของเราอยู่บ้างนะครับดังนั้น ไอ้การไปอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีการฝึกนักบินอวกาศเหมือนกันแต่ว่า ไม่ใช่สภาวะไร้แรงโน้มถ่วงโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะฮะ ทีนี้น้ำมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่แต่ถ้าจะเอาแบบเหมือนไร้แรงโน้มถ่วงจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นการตกแบบอิสระนะครับก็คือแบบ เหมือนเราอยู่ในลิฟต์แล้วลิฟต์ขาดเนี่ยนะฮะซึ่งอย่าไปทดลองนะครับแล้วผมไม่หวังว่าจะไม่มีใครได้ทดลองนะฮะจริงๆลิฟต์เดี๋ยวนี้เขาก็ปลอดภัยนะครับมันมีตัวนิรภัยมีอะไรแต่ว่าสมมุติถ้าลิฟต์ขาดเนี่ย เราก็จะตกลงมาในอัตราเท่ากับลิฟต์ที่เคลื่อนลงมานะฮะด้วยความเร่งดังนั้นเราก็จะอยู่ในสภาวะลอยเท้งเต้งไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งเราทำแบบนี้ได้นะครับใน การบินที่เรียกว่า parabolic flight นะครับเขาเรียก parabolic flight บาง flight นี่เหมือนจะชื่อว่า vomit comet หรือ comet vomit comet นะฮะเหมือนดาวหางอาเจียนเนี่ยก็คือเป็น flight ที่บินขึ้นมาแล้วก็ลงมาเป็นรูปพาราโบลานะฮะแล้วก็ มีอ้วกนะครับมันถึงชื่อว่าอาเจียนเนี่ยเพราะว่ามันจะมีสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเกิดขึ้นคือทุกอย่างมันก็จะลอยใครเคยดู MV ของใครแล้วนะ วง OK Go หรือเปล่าผมจำชื่อไม่แน่ใจ OK Go เนี่ยมั้ง เหมือนเขาไปถ่ายใน Parabolic Flight หรือเปล่านะฮะอันนี้ลองไป search ใน YouTube ดูแล้วกันนะครับถ้าจะ search YouTube ลองดู MV ของ OK Go Parabolic Flight นะฮะ แล้วก็ถ้าจะเข้า YouTube อยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องอาจวรงค์ จันทมาศด้วยนะฮะแม่อันนี้ฝากหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวปีนี้ เป็นต้นไปตั้งแต่นี้นะครับผมอาจจะเริ่มไปลุยกับช่อง YouTube อย่างจริงจังมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แต่ปัญหาของ Parabolic Flight ที่มันบินแล้วก็ลงแบบนี้เนี่ยนะฮะปัญหาจริงๆของมันก็คือ มันเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับเพราะว่าถ้าจะทดลองนานๆเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะฮะ มันจะขึ้นลงอะไรได้นานขนาดนั้นนะฮะมันไปไม่ได้นะมันอยู่ได้อยู่ในระดับ หลายๆนาทีนะฮะแต่ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหเป็นนานเป็นวันเป็นอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ดังนั้นมันก็เลยมีการทดลองที่คุณบอริสโมรุโคฟเนี่ยนะครับเขาคิดว่าน่าจะ work ที่สุดสำหรับการทดลองว่า ร่างกายของมนุษย์ที่อยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเขาก็เลยคิดว่า น่าจะมีการทดลองที่เหมาะสมกว่านั้นก็คือทำอย่างนี้ฮะก็คือ ให้คนไปนอนครับแล้วเอียงเท้าขึ้นมา6องศานะคือจริงๆต้องบอกว่าเอียงทั้งตัวนะหัวก็เอนลงไปคือเอียงทั้งเตียงอ่ะ6องศาแล้วเท้าหันมาทางนี้หัวอยู่ตรงนี้นะฮะ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรล่ะนอนกับไร้แรงโน้มถ่วงนะครับต้องบอกว่า มันไม่ใช่ไร้แรงโน้มถ่วงครับร่างกายยังรับแรงโน้มถ่วงอยู่แต่ว่า สภาวะหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยมันดันไปคล้ายกับ ตอนเราอยู่ในอวกาศอะดิอันนี้มันแปลกมากเลย นะฮะ คือการนอนเนี่ยท่านอนเนี่ยเอาจริงมันส่งผลหลายอย่างนะครับบางครั้งการรักษาผู้ป่วยหรืออะไรเขาถึงมีนอนคว่ำมี prone position มีอะไรต่างๆนานานะครับเอาออกซิเจนเข้ามากอะไรต่างๆไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีการศึกษาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่า ถ้าเราเอียงเท้าขึ้น6องศาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยนะฮะก็คือหัวใจเนี่ยจะเต้นช้าลงนะครับก็คือแทนที่หัวใจจะเต้นตามจังหวะปกติเนี่ย พอนานๆเข้านะครับมันจะเริ่มเต้นช้าลงแล้วก็ กล้ามเนื้อกับกระดูกเนี่ยมันจะได้รับแรงต้านจากร่างกายลดลงอย่างมากจนกระทั่งกระดูกกับกล้ามเนื้อเริ่มมีการ เขาเรียกว่ามันเริ่มผุฝ่อไปคล้ายๆกับการไปอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงหรือไมโครกราวิตี้นะครับแล้วก็ เม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนลดลงคล้ายๆกับว่าร่างกายมันรับออกซิเจนได้ลดลงอะไรพวกนี้นะฮะ ดังนั้นการทดลองนอนเอาเท้าเอียง6องศาเนี่ย จริงๆแล้วถือว่าอันตรายมากนะครับอย่าไปทดลองทำเข้าล่ะนะคือหมายความว่าถ้าทำแป๊บเดียวเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า ทำเป็นวันเนี่ยถือว่าอันตราย ตอนแรกคุณบอริสเนี่ยเขาก็ไม่คิดจะทำนานนะครับเขาก็ทำในหลักไม่กี่สัปดาห์นะครับแต่ไปมามันขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะฮะรอบไปทั้งหมด370วันน่ะ นานมากอ่ะไม่รู้จะนานไปไหนนะฮะอันเนี้ยผมว่าแบบนานเวอร์ แล้วก็ จะบอกว่านอนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับจริงๆต้องบอกว่า พอผ่านไป4เดือนเนี่ยอาสาสมัครบางส่วนเขาก็เริ่มมีการ บอกให้อาสาสมัครเหล่านั้นมีการทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในท่านอนนะครับคือไอ้นอนนี่ไม่เปลี่ยนท่าแต่ว่ามีกิจกรรมอื่นๆเช่นออกกำลังกายนะฮะที่อยู่ในท่านอนเพื่อก่อให้เกิดแรงต้านแล้ววัดพวกมวลกระดูกอะไรต่างๆนานา มีการจับใส่เครื่องเหวี่ยงนะครับเครื่องเหวี่ยงที่ว่าเนี่ยก็คือการหมุนติ้วๆเลยนะโอ้โหแล้วก็หมุนแรงจนกระทั่งสร้างแรง G หรือแรง คล้ายๆกับความเร่งจากแรงโน้มถ่วงโลกเสมือนขึ้นมาเนี่ยเป็นค่าประมาณ8เท่าหรือ 8G เลยนะครับ ถามว่าทำไปทำไมนะครับอันนี้คือในช่วงท้ายๆการทดลองเขาทำแบบนี้เพราะว่า เขาอยากจะทดลองการเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกในช่วงท้ายๆดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห พอทดลองเสร็จนะฮะ370วันมีการเก็บข้อมูลเป็นงานอะไรออกมาแล้วเนี่ย อาสาสมัครเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องฟื้นฟูร่างกายนานประมาณ2เดือนนะฮะเพื่อให้ร่างกายกล้ามเนื้ออะไรกลับมาเดินได้อีกครั้งนะครับ แต่ความดราม่าจริงๆมันเกิดอย่างนี้ครับว่า ไอ้ร่างกายเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่สิ่งที่มันเครียดจริงๆคือภาวะจิตใจครับเพราะว่า เอาอย่างเช่นอาสาสมัครหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ตั้งใจว่าไหนๆจะต้องมานอนนานแล้วเนี่ยก็ตั้งใจจะเรียนภาษานะครับ ว่าจะเรียนภาษาอื่นสักภาษาสองภาษาอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอทดลองพอเรียนไปได้ประมาณ2อาทิตย์แบบ มันไม่ไหวอะครับมันเครียดมันแบบ ลองนึกภาพคือเอาจริงๆขอโทษนะผมพูดตรงๆเลยแบบติดอยู่ในคุกในห้องเนี่ยมันยังได้เดินได้แบบ ถ้าอยู่ในห้องห้องเดียวนะฮะเคยดูหนังเกี่ยวกับนักโทษเนี่ยมันยังได้เดินได้เคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานานะครับได้แบบขยับไปขยับมาอะไรพวกนี้ แต่ว่าการแบบ นอนอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหผมแบบ นึกไม่ออกเลยอ่ะ มันทรมานมากอะครับคืออย่าว่าแต่รวมสมาธิเรียนภาษาเลยมันไม่มี ผมว่าไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้นอะเอาจริงๆนะแล้วก็ผู้ทดลองบางท่านนี่ถึงขั้นแบบเลิกลากับเขาก็มีลูกมีภรรยามีอะไรเงี้ยนะบางคู่ก็เลิกลากันไปแม้ว่าจะให้เข้าเยี่ยมได้ ถ้าจำไม่ผิดประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยยังแบบคือมันไม่ไหวอะครับการทดลองมันยาวนานมากเลยนะ แต่กระนั้นก็ตามนะครับก็ต้องบอกว่ามันได้ เขาเรียกอะไรล่ะ มันได้รับความรู้จากการทดลองนี้ทำให้มนุษย์ได้รับความรู้อะไรขึ้นมาหลายอย่างนะครับถึงขั้นที่ NASA องค์การอวกาศของแห่งชาติของสหรัฐนะครับ NASA ESA องค์การอวกาศยุโรปแล้วก็องค์การอวกาศของเยอรมันหรืออะไรเนี่ยนะฮะเขาก็ไปทดลองเลียนแบบนะครับมีการทดลองเลียนแบบนะครับแต่ว่า แค่ไม่นานเท่ากับ เขาเรียกว่าแค่ไม่นานเท่ากับที่ทางมอสโกหรือคุณบอริสโมรูโคฟเนี่ยเขาทดลองไว้ที่370วันอันนี้เขาทดลองประมาณ60วันนะแต่ว่าก็ได้เรียนรู้อะไรมากพอสมควรทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองสุดคลั่งที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นะฮะนั่นก็คือการทดลองนอน1 ปีนะครับเพื่อเทคโนโลยีอวกาศแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะฮะโอ้โหน่าทึ่งนะเป็นไงครับการทดลองนี้คลั่งพอไหมฮะ ถ้าคิดว่าคลั่งแล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปผมนำการทดลองที่คลั่งกว่านี้มาเล่าให้ฟังครับก็บอกได้เลยว่า ครั้งหน้านี่คนจิตอ่อนขวัญอ่อนเนี่ยไม่น่าฟังนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผ่าตัดที่ผมว่ามันน่ากลัวมากนะฮะ ผ่าตัด เอาไว้ครั้งหน้าก็แล้วกันแต่ในครั้งนี้เนี่ยขอทิ้งท้ายเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับการอยู่ในอวกาศจริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากยุคนั้นเนี่ยมนุษย์เราก็สามารถสร้างสถานีมีสถานีอวกาศนะครับแล้วก็มีการไปอยู่ทดลองบนนั้นนานเป็นเดือนๆได้แล้วนะฮะ ก็ เราก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าแบบการอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงว่ามันจะเกิดผลอะไรต่อร่างกายขึ้นบ้างผมให้ทุกท่านลองคิดดูก่อนว่า ถ้าเราอยู่ในสถานีอวกาศหรือไร้แรงโน้มถ่วงนานๆเนี่ย จะเกิดอะไรกับร่างกายของมนุษย์บ้างครับ ใช่ไหม <coughs> ลองคิดดูนะฮะถ้าเราไปอยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงจากเดิมมีแรงโน้มถ่วงอยู่เนี่ยนะครับจะเกิดอะไรบ้างนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าอย่างแรกที่หลายท่านน่าจะรู้กันดีมีตอบกันมาก็คือ กระดูกกับกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรล่ะมันจะฝ่อนะฮะคือแทนที่จะ คือร่างกายเราทุกวันนี้มันได้รับแรงกดนะครับแรงต้านอะไรต่างๆจากแรงโน้มถ่วงมนุษย์ จากน้ำหนักตัวเราเนี่ยมันกดทับอะไรพวกนี้มันก็มีการรับแรงอยู่แล้วมันก็มีการสร้างใหม่มันก็มีการเสียการสร้างใหม่อะไรนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดมันไม่มีแรงต้านเลยเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะฝ่อลงนะครับกระดูกนี่มันจะสูญเสียมวลไปเยอะมากนะฮะแม้ว่านักบินอวกาศเนี่ยเขาจะมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะออกกำลังกายนะครับซึ่งการออกกำลังกายที่ว่าเนี่ยก็จะต้องใช้พวกแรงต้านไม่ว่าจะเป็นการดึงยกเวทนะฮะแต่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงมันไม่มีน้ำหนักใช่ไหมครับเขาก็ติดสปริงไว้แล้วก็ยกเวทอย่างเงี้ยดึงสปริงขึ้นมาบ้างหรือว่าเอาสปริงยึดไว้กับตัวแล้วก็วิ่งอยู่บนลู่วิ่งอย่างนี้ก็มีนะมีการออกกำลังกายหลายอย่างที่เขาออกแบบไว้แต่ว่า มันก็ยังฝ่อลงอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหายาวนานสำหรับการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ อื่นๆนะครับอย่างเช่นดาวอังคารเนี่ย เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าส่งยานแบบไม่มีมนุษย์ไปนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนนะครับแต่ว่าถ้ามีมนุษย์เนี่ยมันต้องอยู่ในหลักปีแน่นอนเทคโนโลยีเราถ้าเป็นทุกวันนี้นะยกเว้นเราจะแบบ ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้แบบประตูโดเรมอนอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็ไม่ต้องพูดกันละแต่ว่า ไอ้แบบนี้เนี่ยกล้ามเนื้อกับมวลกระดูกเรื่องนี้น่าเป็นห่วงนะครับหรือว่า ผลลัพธ์อื่นๆที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับเช่นคนที่อยู่นานๆเนี่ยสายตาจะเริ่มมองเห็นไม่ชัดนะฮะเพราะว่าน้ำที่เรียกว่าน้ำหล่อไขสันหลังหรือ spinal fluid เนี่ยมันดันขยายนะครับแล้วไปกดทับเส้นประสาทลูกตาเข้าอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มีผลอื่นๆอีกเยอะแยะเลยที่เกิดขึ้นอันนี้น่าเป็นห่วงนะฮะ วิธีแก้สำหรับถ้าเราอยากจะเดินทางแบบใน Interstellar จริงๆเนี่ยก็จะต้องสร้างยานที่มันหมุนนะฮะแล้วเหวี่ยงแรงมากจนกระทั่งเกิดแรงโน้มถ่วงเทียมซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้พลังงานโอ้โหไม่มหาศาลไม่รู้เท่าไหร่แล้วยานต้องใหญ่มากแต่ก็ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของไซไฟเป็นเรื่องของอนาคตอันไกลนะฮะอันนี้ผมว่าน่าสนใจตรงที่ว่ามนุษย์เราจะสามารถ เดินทางไปใน Interstellar ได้หรือไม่หรือไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นในระยะยาวได้หรือไม่เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ฟันฝ่าวิกฤต สภาพไร้แรงโน้มถ่วงที่มันส่งผลต่อร่างกายเราได้ดีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ยานเนี่ยพอมันเล็กมากมันอยู่ในระบบปิดมันก็ทำให้เกิดความเครียดซึ่งความเครียดนี่ก็ส่งผลต่อร่างกายอีกนี่ขนาดนักบินอวกาศเขาเทรนกันมานะ แล้วก็ เรียกว่าโอ้โห ไอความเครียดนี่จะว่าไปตอนนี้ผมก็เครียดนะมันไม่ได้ออกไปไหนอะทุกวันนี้โควิดมัน อยู่แต่บ้านอยู่แต่อะไรแทบไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็ เครียดนะฮะอันนี้เราน่าจะรู้กันดีแต่เราเครียดแค่ไหนเราก็ยังมีอากาศมีลมฟ้าอากาศเห็นนะฮะแต่คนที่อยู่ในยานอวกาศอะไรเงี้ยโอ้โหมันไม่ได้ออกมาสัมผัสอากาศเจอต้นไม้หรือโทรหาเพื่อนอะไรง่ายๆเหมือนอย่างพวกเรานะครับอันนี้เครียดเข้าไปอีกนะ แล้วก็ยังไม่นับนะฮะพวกรังสีคอสมิกที่มาจากนอกโลกนะครับเยอะแยะมากมายนะครับมาจากนอกระบบสุริยะเข้ามาชนร่างกายซึ่งอาจจะก่อให้เกิดพวกแบบ การกลายพันธุ์ตาม รหัสพันธุกรรมต่างๆอะไรพวกนี้ไอ้ตรงนี้ก็ต้องมีการศึกษาละเอียดลงลึกมากขึ้น นะครับแต่นี่แหละฮะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางไปในอวกาศซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าสนใจแล้วก็ในอนาคตเนี่ยใครจะไปรู้ครับ ลูกหลานของพวกเราเนี่ยอาจจะไปเที่ยวดาวอังคารหรือว่าไปเรียนพิเศษอยู่ที่ดวงจันทร์กันแบบ เหมือนเราไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ นะอันนี้ก็คิดกันไปเล่นๆนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหผมว่า โลกของเราการเรียนรู้อะไรต่างๆมันสนุกขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับและนี่แสดงให้เห็นว่าความรู้การทดลองทางวิทยาศาสตร์นี่เป็นพื้นฐานสำคัญนะฮะต่อเขาเรียกว่าเทคโนโลยีต่อความคิดต่อการพัฒนาบุคคลรวมทั้งการสร้างสรรค์จินตนาการทั้งปวงนะครับเดี๋ยวไว้ในครั้งหน้านะฮะผมจะเล่าเรื่องการทดลองสุดคลั่งเรื่องอะไรให้ฟังก็เดี๋ยวมาติดตามกันที่ไลฟ์นี้นะครับซึ่งก็ใน Facebook เนี่ยก็จะ ลงไว้นะครับไม่ลบไปไหนลองกลับไปย้อนดูได้ส่วนทาง YouTube นะครับก็ไปดูได้ที่ช่องอาจวรงค์ จันทมาศนะครับอาจวรงค์ จันทมาศนะก็จะมีคลิปต่างๆลงย้อนหลังไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกนะฮะอาจจะมีรายการเซอร์ไพรส์หรืออะไรลงครั้งนี้ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครอยากฟังเรื่องอะไรก็อาจจะพิมพ์คอมเมนต์หรืออะไรทิ้งไว้ได้นะครับบางทีเดี๋ยวผมไล่มาอ่านก็อาจจะได้นำมาเล่าให้ฟังนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ